ເນາະ ກໍມີທາງ FC ຫຼາຍໆຄົນ ທີ່ວ່າເພິ່ນແຊັດເຂົ້າມາຖາມທາງເອື້ອຍວ່າ ເພິ່ນນີ້ອາຍຸ 50 ບາງຄົນກໍ 50 ກວ່າແລ້ວ ແຕ່ວ່າຢາກໂອ້ຢາກລົມນຳນ້ອງແກ້ວນີ້ ນ້ອງແກ້ວນີ້ຊິໂອ້ລົມໄດ້ບໍ່ ຊິຮັບໄດ້ບໍ່ ອາຍຸ 50 ขึ้นไป โดย สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีลุงป้าน้าอา สบายดี FC ของสาวหล้าน้อยเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศ บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่า ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบของสาวหล้าน้อยอีกแล้ว โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ สาวหล้าน้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เดินทางมาบ้านดงหมากแงวเช่นเก่าเช่นเคย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มาหาทางน้องแก้วเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานของน้องเพิ่นแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มากับทีมงานก็หลายคนเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวหล้าน้อยก็สิมาถามเนาะ ก็คือมีทาง FC เพิ่นหลายๆคนที่ว่าทักเข้ามาถาม หรือว่าในคอมเมนต์แหน่เนาะ ที่ว่าอายุ 50 ปี 50 กว่าปีนี่ ทางน้องแก้วนี่สิโอ้สิลมได้บ่ หรือว่าถึงขั้นว่าสิคบหาเป็นชู้เป็นแฟนได้บ่เนาะ มื้อนี้ก็สิมาเอาคำตอบให้ FC ได้หลายคนได้ฮู้นำกันเนาะ ว่าน้องแก้วนี่สิฮับได้บ่ อายุ 50 กว่าขึ้นไปเนาะ โดยก็โอเค ทางสาวหล้าน้อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปโอ้ไปลมนำน้องแก้วเพิ่นเลย โดยก่อนอื่นก็ขอฝาก FC เบิดสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยแหน่เด้อ เพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ โดย สบายดี
สบายดี
โดย สบายดีทางน้องแก้วคนงาม
โดย
เป็นแนวใดมื้อนี้ บ่ได้ไปทางใด
บ่
ຢ່າແລ້ວໄປຫາເຫັດຫະ?
ຢ່າແລ້ວ คนหลายโพด
<laughs> คือว่าคนหลายโพด เขาเจ้าไปหาหลายบ่น้องหล้า ຢ້ານບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ກັບເມື່ອຍແດ່ມື້ນີ້ນະ.
เมื่อยแน่
โดย
ຄືທີ່ຜ່ານມາເຈົ້າກໍໄປຫາທຸກມື້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເລີຍບໍ່ມີເວລາພັກຜ່ອນ ມື້ນີ້ກໍເລີຍຊິພັກຜ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ໄປຫາເຫັດ ອັນເຫັດລະໂງກກັບເຫັດປວກນີ້ບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ເຫັດລະໂງກກັບເຫັດຫວາຍ ເຫັດປວກນ້ອງບໍ່ຈັກ.
ເຫັດປວກບໍ່ຈັກ. ອໍ ມັນຕ້ອງແບບວ່າເຮົາໄປຫາ ເຮົາຕ້ອງຮູ້ຈັກບ່ອນມັນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ຄັນບໍ່ຈັກບ່ອນມັນຢູ່ນີ້ກໍຄືບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ ກະດຽວວ່າມັນຢູ່ຕາມດົງຕามป่าແບບໃດມັນກໍຢູ່.
ໂດຍ.
อันนั้นต้องเป็นเห็ดระโงกเนาะ เห็ดระโงกกับเห็ดหวายเนาะ
โดย
อา ทางแม่ไปไสมื้อนี้นะ
ไปนั่งตูบขายเห็ดนำเขาแหละ
อืม ขายเห็ดหยัง
จักไปได้ขายช่วยเขาไปก็ไปนั่ง
เออ ไปขายช่วยเขาเจ้าซื่อๆ แต่กี้ว่าไปขายเห็ดของแม่น้องแก้วเองนะ <laughs> เป็นจั่งใดสุขภาพแม่ ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่บ่
หือ คือเก่า
สุขภาพร่างกายแม่ คือเก่า
ยังคือเก่า
เพิ่นยังมียากินอยู่บ่น้องหล้าตอนนี้นะ
ยาก็ซื้อยาขวดสีดำนั้นมากินก็เบิดแล้ว
อื
ใกล้สิเบิดแล้ว
ม ยาน้ำดำหั้นบ่
โดย
มันอันดีหยังแหน่ยาอันขวดนั้นน่ะ
บ่รู้เห็นเพิ่นซื้อมากิน
อืม ทางน้องแก้วบ่รู้เนาะ
โดย
เออ โดยๆ เออ จ้ะ มื้อนี้เป็นแนวใดมื้อนี้ คือว่าเศร้าๆ ซึมๆ อกหักบ่จักนี่
โอ๊ย <laughs> ยังบ่มีคนฮักก็สิอกหัก
<laughs> ย้านว่าอกหัก คือบ่ยิ้มแย้มแจ่มใสคือแต่เก่า
ก็ยิ้มอยู่ <laughs>
<laughs> ก็เดี๋ยวว่ามีหนุ่มเฮ็ดให้อกหัก
บ่มี
100% <laughs> กินข้าวแล้วมื้อนี้นะ
ยังบ่อยาก
ยังบ่อยาก โอ้ย ลดหุ่นบ่ โอ้ย หุ่นน้อยน้อยหนึ่งกะ รู้บ่ว่าน้ำหนักตัวเองนี่จักกิโล
รู้
จักโล
40
40 เออ บ่มีปลายเลยบ่
บ่
<laughs> ความสูงเด้บัดนี้นะ
155
โอ้ 155
โดย
สูงกว่าเอื้อยเลยเจ้านี่
<laughs>
<laughs> แต่ว่าน้ำหนักเจ้านี่40เนาะ
โดย
คิดว่าส่ำนี้น่ะพอใจบ่น้ำหนักส่ำนี้
พอใจ
พอใจ บ่เอาอีกบ่สัก5กิโล10กิโล
บ่ หนัก
<laughs> เป็นแนวใด
หนักโต
หนักโต
โดย
ย้านว่าผู้บ่าวบ่มักบ่จัก ฮะ ย้านผู้บ่าวบ่มักบ่
บ่
<laughs> เออ จ้ะ มื้อนี้ก็ฝนสิตกอีกแล้วเนาะเป็นแนวใดน้องหล้าหว่านกล้าหว่านหยังแล้วบ่
โดย กำลังแช่กะปู
อืม แม่นบ่อันที่อันเจ้าแช่อยู่หั้นนะ
โดย
เออ โดยๆ แต่ว่าไถหุดนาแล้วบ่
ไถแต่ไร่แต่กล้าแหละ นาบ่ไถก็อย่า
อืม ถ้าไถบาดเดียวโลด
โดย บ่มีเงินซื้อน้ำมันไถ
เออ เออ อันนี้ก็คือประหยัดน้ำมันไปอีกกันบ่
โดย
หญ้ามันบ่ขึ้นหลายบ่ซั้นน้องหล้า
บ่หลายดอก งัวก็นอนในไร่ในนาน่ะ
อืม อือๆๆ มีแต่ว่าคันว่ากล้ายาวอิหยังก็ไถดำโลด บ่ต้องแบบว่าไถพดไว้
โดย
อันนี้ก็คือประหยัดที่ว่าทางน้องแก้วนี่บ่มีเงินซื้อน้ำมันรถแหน่เนาะ
โดย
เพื่อประหยัดงบไปอีกกัน ทางพ่อเจ้ามาแล้วมื้อนี้นะ ยังบ่ทันมาอยู่
โดย
พอสิรู้แบบข่าวคราวเกี่ยวกับเพิ่นอยู่บ่
ย้านเพิ่นได้อันนั้น ได้ปะกันเลย
อืม โดย คือเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาบ่น้องหล้า
บ่
เออ ก็คือทางน้องแก้วก็บ่รู้เนาะว่าอาการเพิ่นดีหรือว่าบ่ดีเนาะ
โดย โดย
เออ ก็มีแต่ว่าอยู่กับแม่กับน้องบ่ มื้อนี้น้องไปทางใดมื้อนี้
น้องก็ไปหลิ้นอยู่ตู้พู้น
เพิ่นเสังแล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
มื้อนี้น้องไปเล่นอยู่ตูบกับแม่บ่
โดย
โดย บัดทีนี้เจ้าอยู่เรือนกับไผเอื้อยมาคือว่าเห็นผู้สาวอยู่นำ
อยู่กับเอื้อยนั่นแหละ
อยู่กับเอื้อย เอื้อยเจ้าแท้ๆนี้
บ่ ลูกเอื้อยลูกน้อง
เพิ่นมาหาบ่ เพิ่นมาเยี่ยมมายามบ่
โดย
ปกติทางเอื้อยมาก็บ่เห็นทางเจ้าอยู่กับเลาหั้นนะ บ่เคยเห็น
โดย
มามื้อนี้ก็เห็น อ่ะ มื้อนี้เอื้อยก็สิเข้าสู่ประเด็นเลยเนาะ ก็มีทาง FC หลายๆคนที่ว่าเพิ่นแชตเข้ามาถามทางเอื้อยว่า เพิ่นนี่อายุ50 บางคนก็50กว่าแล้ว แต่ว่าอยากโอ้อยากลมนำน้องแก้วนี่ น้องแก้วนี่สิโอ้ลมได้บ่ สิรับได้บ่ อายุ50ขึ้นไป
ลมนำได้อยู่
ลมได้อยู่
โดย
แต่ว่าคันสิให้เอามาเป็นชู้เป็นแฟนเดะ
ยังบ่รู้อันนั้นกะ
<laughs> เป็นแนวใดน้องหล้า
ยังบ่รู้ใจตัวเอง
ยังบ่รู้ใจตัวเอง
โดย
บ่รู้ว่าสิมักคนรุ่นเดียวกันหรือว่าสิมักคนรุ่นใหญ่แม่นบ่
โดย
หัวใจยังสับสนอยู่
โดย
ยังว้าวุ่นอยู่เนาะ <laughs> ก็คือในแต่ละคนที่ว่าทักเข้ามาหาเจ้านี่ มีสักคนบ่ที่ว่าเฮ็ดให้เจ้าหวั่นไหว ยังบ่ทันมี
โดย
เออ แต่ว่าอายุ50อิหยังนี่เจ้าก็โอ้ลมได้เนาะ
โดย
แต่สิเอามาเป็นแฟนนี่ขอพิจารณาเบิ่งก่อน
โดย
<laughs> ก็มีอยู่บ่คนอายุ50ทักเข้ามาหานี่
มีอยู่
หลายบ่
ก็สองสามคนนั่นแหละ
สองสามคน บัดส่วนที่เหลือเดะสะอายุเท่าใด
ส่วนที่เหลือก็ประมาณ 30 40 นี่แหละ
โอเคอยู่บ่อายุส่ำนี้นะ 30 40 นี่
โดย โอเคอยู่
เพราะว่าทางน้องแก้วเนี่ยก็19 ปีเนาะ
โดย
อา ๆ โดย แต่ว่าก็คือ คนที่สิมาเฮ็ดให้น้องแก้วตกลงปลงใจนี่ ยังบ่ทันมีเนาะตอนนี้
โดย
ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องหัวใจก็คือยังเปิดไฟเขียวคือเก่า
โดย
ก็ยังต้องศึกษาเบิ่งใจกับเพิ่นไปโดนๆเนาะ อืม แต่ว่าอายุ60มีอยู่บ่น้องหล้าที่ว่าทักเข้ามา
บ่
บ่มีเนาะ
โดย
แต่ละคนที่ว่าทักเข้ามานี่เจ้าได้ถามเพิ่นบ่ว่า เออ ทางอ้ายเพิ่นอยู่ไส เป็นคนทางใด
บ่ บ่ได้ถาม บางมื้อก็บ่ได้ค่อยแชตบ่ได้ค่อยตอบดอกน้องน่ะ
อา
คาเวียกคาการ
อืม ก็คือบ่ค่อยได้แบบว่าแชตตอบลมอิหยังกับเพิ่นหลาย
โดย
ก็คือทางน้องก็มีเวียกมีงานหรือว่าไปหาเห็ดหาหอนมาขายเนาะ
โดย
อา ก็เลยบ่ค่อยได้ว่าสิมีเวลาแชตหรือว่าได้ถามไถ่เพิ่น อันนี้ก็อาจสิเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าทางเจ้านี่ยังบ่เจอคนที่ใช่เนาะ ก็คือบ่มีเวลาโอ้ลม
โดย
<laughs> หลายๆคนเพิ่นก็ถามได้ว่า เออ น้องแก้วนี่ก็เป็นผู้จบผู้งาม เป็นแนวใดคือว่ายังบ่มีคนถูกใจ มีแต่ว่าทางหนุ่มๆเพิ่นน่ะถูกใจเจ้าเนาะ มักรักเจ้า แต่ว่าทางเจ้านี่ยังบ่ทันมักเพิ่น แม่นบ่
นี่ก็บ่รู้คือกัน
<laughs>
น้องอยากเฮ็ดหอเฮ็ดเรือนแล้วก่อนจั่งเว้าเรื่องความฮอกความรัก
อือยากเฮ็ดเรือนแล้วก่อนเรือนหลังใดน้องหล้า
โดย
หลังนี้
หลังนี้หรือว่าสิเฮ็ดใหม่ก็ได้
หลังนี้ว่าสิเฮ็ดใหม่ก็ได้เนาะ
โดย
อันนี้มันก็เป็นเรือนตั้งแต่กี้บ่น้องหล้า แต่ว่าต่อเติมเอาเนาะ
โดย โดย
คันว่าเฮ็ดใหม่นี่ก็คือทุบตัวเก่าออกบ่ หรือว่าต่อเติมไปเรื่อยๆ
ต่อเติมไปเรื่อยเรื่อยหั้นแหละ
เออ คือในความคิดตอนนี้เรื่องความรักยังบ่อยากคิดแม่นบ่
โดย
ยังอยากแบบว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้มันแล้วเนาะ
โดย
จั่งสิคิดแบบอยากมีครอบครัวอยากมีชู้มีแฟน <laughs> นั่นนอนดึกคุยผู้บ่าว
ก็นอน
<laughs> จับได้แล้วบัดนี้นะ
ฝนสิตกก็เลยอยากนอน
เอ อ แม่นบ่
โดย
<laughs> บ่แม่นนอนดึกคุยผู้บ่าวบ่
บ่ได้คุยไผ
<laughs> ก็คือแบบว่า เรือนหลังนี้มันก็โอเคอยู่เนาะ แต่ว่าเราก็อยากให้มันงามให้มันดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
โดย
เออ เออ ๆ บัดนี้คันว่าเจ้าเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังแล้วนี่น่ะ มีชู้มีแฟนนี่เจ้าต้องอยู่นำแม่แม่นบ่
โดย
ไปนำเพิ่นบ่ได้เนาะ
โดย
เอ คันว่าเพิ่นสิชวนไปทำมาค้าขายอยู่ทางอื่นก็คือบ่ได้แม่นบ่น้องหล้า
โดย
ต้องให้เพิ่นมาอยู่นำฝ่ายเดียว
โดย
<laughs> เอ้ยเนาะ คือไปอยู่นำยากแท้ ไปมาอยู่นำเอื้อยซะ มันแล้วโลด
สิอยู่นำแม่
อยู่นำแม่ <coughs> ก็คือเป็นห่วงแม่เนาะ
โดย
คือว่าแหล้วเนาะ ทางน้องแก้วก็บ่เคยจากแม่ไปทางใดเนาะ
โดย
มีแต่อยู่แต่นำแม่ นำแม่ก็ความที่ว่าเราเคยชินเนาะ เราใหญ่ขึ้นมากับเพิ่น ก็บ่ติน้องแหละ มื้อนี้สิไปทางใดอยู่บ่มื้อนี้ ตอนแลงนี้
บางเทื่อตอนแลงก็ไปเลาะเฮ็ดมากินแลง
ไปเลาะเห็ด
โดย
มันก็สิได้อยู่บ่น้องหล้า คนหาหลายแบบนี้นะ
บ่รู้ ได้สองสตอกก็เอามา
แล้วแต่ดวงเราเนาะ บางทีเราไปเพิ่นบ่เห็นก็ เราก็ได้เนาะ
โดย
สิไปกับไผ
เทื่อก็ไปกับน้อง
ไปกับน้อง
เทื่อก็ไปคนเดียว
โอ้ย ไปคนเดียวเจ้าบ่ย้านบ่
ย้านหยัง
ย้านผู้บ่าวลัดแหล้วเนาะ
บ่มีดอก
<laughs> ย้านหวา บ่มีแท้บ่ผู้บ่าวหะ
บ่ บ่มี
โสดตดโปดคือเก่า <laughs> เอ้า ก็โอเคเนาะ มื้อนี้ทางเอื้อยก็มาหา ก็มาถามไถ่ มาตามคำเรียกร้องของ FC หั้นแหละ ที่ว่าเพิ่นก็อยากรู้เรื่องอายุเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่นี่เพิ่นก็สิอายุหลายแล้ว บัดทางน้องแก้วบัด 19 ปีเนาะ
โดย
เพิ่นก็เลยแบบว่าอยากรู้หั้นแหละ มื้อนี้ก็คือคำตอบโอ้ลมได้เนาะ แต่ว่าสิเป็นชู้เป็นแฟนนี่ขอพิจารณาเบิ่งก่อน
โดย
<laughs> ก็โอเคเนาะน้องหล้า ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ ทางเอื้อยก็ขอมกขอบใจที่ว่าเจ้าเสียสละเวลามาโอ้มาลมนำ
โดย
<laughs> คือคนอกหักนี่ เอ้ย
อกหักอีหยัง บ่มีแฟนมันสิอกหัก
เอ้ย ก็โอเคปะ อ่ะ สบายดี FC
สบายดี
โดย ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทางสาวหล้าน้อยก็ได้เข้าไปโอ้ไปลมนำน้องแก้วเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มาถาม ก็ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือทางน้องแก้วเพิ่นก็โอ้ลมได้ แต่ว่าสิคบหาแบบเป็นชู้เป็นแฟนนี่ขอพิจารณาเบิ่งก่อนเพิ่นว่าเนาะ ก็คือทางน้องเพิ่นตอนนี้นะยังบ่อยากมีความฮักว่าซั่นซะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือยังอยากหาเงินหาคำมาสร้างเฮือนสร้างซานให้พ่อแม่อยู่เนาะ ทางน้องเพิ่นกะคือว่าแหละเนาะ ก็ยังอายุก็ยังน้อยอยู่ อายุ 19 ปี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อดใจรอเนาะ ให้น้องเพียบพร้อม <laughs> <laughs> ให้น้องเพียบพร้อมกว่านี้ก่อนเนาะ <coughs> เพิ่นเต้นให้สาวหล้าน้อยเบิ่งเดะ ก็เลยหัวเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือน้องเว้ามาหั้นแหละเนาะ ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันพร้อม หนึ่งมาอายุก็ยังน้อยอยู่ สองมาก็คืออยากมาหาเงิน อยากหาเงินเนาะ เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้พ่อให้แม่ให้มันแล้ว จั่งว่าสิมีครอบครัว จั่งสิคิดเรื่องความรัก เพิ่นว่า ก็คือตามที่น้องเว้ามาหั้นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวหล้าน้อยก็มาเอาคำถามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสุผู้สุคน ที่ว่าเบิ่งคลิปของสาวหล้าน้อยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองตลอดไปเด้อ โดย ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางสาวหล้าน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี